โอเคนะครับคลิปนี้เรามาอยู่ในเกม Blox Fruits นะฮะคุณอาจจะสงสัยนะครับว่า Blox Fruits มันอัปเดตอะไรกันมามั่งนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับแต่อาจจะได้คำตอบแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากูก็ไม่เข้าใจอัปเดตนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเริ่มไปทีละอย่างเลยนะครับอันดับแรก หมัดมังกรฮะหมัดมังกร rework ใหม่ครับ skill สอง skill หนึ่ง skill สี่ โอ้โหโคตรเท่เลย นะหมัดมังกร rework ใหม่ครับ โคตรเจ๋งอ่ะคุณดูดิตอนนี้ผมมาอยู่ในเกาะไฮด้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันทีละอย่างนะฮะก่อนอื่นนะครับผมมาที่เกาะไฮด้าแล้วผมก็มาเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้เว้ย คือมันอยู่ตรงเนี่ยคุณว้ามาตรงนั้นแล้วคุณก็เดินมาตรงนี้นะครับ เจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะมันให้เราซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง คุณแหละซื้ออะไร Dragon Fruit นะครับ อะไรเนี่ย การซื้อ dragon ห้าพัน Robux เอ็น พี ซี ตัวนี้มันให้เราจ่ายตังค์นี่ว่าจ่ายเป็น Robux แล้วก็ เกาะไฮด้านี้อัปเดตมาเป็นบ้านเรือนะครับ เหมือนเป็นคล้ายๆกับทรงญี่ปุ่นนะฮะ ที่ผมจะมารีวิว เอ่อหมัดมังกรนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่เกิดแฮนค็อกนะครับ ไม่รู้เหมือนกันใช่แฮนค็อกหรือเปล่า ลองหมัดมังกรหน่อยดิ อื้อหือ โคตรเท่เลยหมัดมังกร โอ้โห มาดิวะ โคตรเท่ครับหมัดมังกร rework ใหม่นี่ฮะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะก็จะมีปุ่มให้กดฮะเป็นไม่ว่าจะเป็นผ้า วี สาม หรือฮาคิ นะครับ หรือว่าจะเป็นฮาคิสังเกตตรงนี้ก็จะมีระยะเวลาบอกนะครับ บอกเลยว่าโคตรเจ๋ง แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้นะฮะสำหรับเกาะไฮด้านะครับผม นี่ครับตรงนี้นะก็จะเป็น Dragon Dojo นี่ครับผม นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น Dragon Dojo แล้วก็เรามาเปลี่ยนมาดมังกรตรงนี้ครับหรือไม่ เรามาเปลี่ยนมาดมังกรตรงนี้ครับหรือจะซื้อตรงนี้นะฮะ มาดมังกรเราจะซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรโดโดโจอะไรเนี่ย คืออะไรศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรวะ กูไม่กูไม่รู้อะไรเลย นี่ฮะตรงนี้ ก็จะเป็นไฟนะครับ เป็นกองไฟ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตรงนี้เนี่ย แล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่มีละ ก็ ก็แฮนคอกก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดตนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัปเดต dragon ก็ต้องมี dragon เป็นธรรมดา dragon rework ครับทุกคน นะฮะนี่เป็นผลมังกรนะครับ rework ห้าพัน Robux ทำไมมันแพงจังวะ แล้วก็ผมแก๊สเข้ามาใหม่นะเป็นผลแก๊สนะครับเข้ามาใหม่ ใครมีผลแก๊สนี้ติดต่อได้เลยเนี่ยฮะ ขอแลกหน่อยนะครับไอวีแล้วก็รูป game pass ก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ราคายังเท่าเดิมนะฮะไอเวนเออก็มีแค่นั้นแหละครับแล้วก็ จะเป็นรีจะเป็น remodel item นะครับต่างๆนะฮะดู อ่ะ นี่ครับปืนที่ผมใช้ก็จะเป็นปืนนี้นะฮะปืนแมกมานะครับ จะมีปุ่มบอก reload นะครับ โคตรโหดเลยปืนเนี้ย มันไม่ได้โหดหรอกแต่ว่า skill แม่งโคตรสวยอะมาลองปืนพิษมั่ง skill Z skill X โอ้โห ปืนพิษตอนนี้ยัง meta อยู่ไหม ต่อไป Venom Bolt ธนูพิษ คือมันจะระยะมันสั้นมากเลยอะธนูพิษ ต่อไปครับคาบูชะบอกเลยนะว่ามัน อัปเดตมา skill โคตรสวย rework อะ น้องแบบไม่ใส่ฮาคินะครับ ดู เสียงไม่เหมือนเลเซอร์ คุณดูดิ ยิงรัวด้วย โคตรสวยอะมา skill Z จะมีไฟรอบหน้าจอนะฮะแล้วก็ตรงนี้ เหมือนง้างไฟ ลองยิงไป โอ้โห ปล่อยนก skill X ง้างลม ลองปล่อยไป โอ้โหโคตรเท่อะ เฮ้ย นี่มึงใครเนี่ย สีฮาคิเหรอ สี blue แล้วสีฮาคิโง่ๆนะครับ และต่อไปเหรอเลเวลไม่ได้ตันที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเลเวลตันที่ สองพันหกร้อย นะฮะ และส่วนเกาะที่ฟาร์มก็จะเป็น เดี๋ยวก่อน ขอดูกันครับผลอะไรขาย อื บิ๊กมัมขายวะทุกคน ทำไมผลก๊าซไม่ขายวะ ผลก๊าซขายกูซื้อเลยนะเนี่ย บิ๊กมัมขายครับ แล้วก็ผลกากาขาย และส่วนเกาะที่ใช้ฟาร์มก็จะเป็นเกาะเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แต่มันจะเป็นที่ฟาร์มใหม่นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอฟเฟกต์เผามิงนี่คือเปลี่ยนเลยนะ วิผลดรอปทุกคน ขออนุญาตเก็บ ไปครับ เราจะไป มุ่งหน้าสู่ ที่ฟาร์มใหม่เนี่ยครับ มาครับ เราไปถึงเกาะแล้วนะฮะ มา จุดฟาร์มใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนว่าเขากำลังนัวกันอยู่หรือเปล่า นี่ครับ จุดฟาร์มใหม่นะ ใครใช้ผลโอเปโอเปวะเนี่ย คุณดูครับ นี่ โคตรเจ๋งครับ จุดฟาร์มใหม่คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ เลเวลตัน สองพันหกร้อย เฮ้ย มึงจะฆ่ากูเหรอกูปิดพีพีอยู่ นะ และลืมบอกไปนะครับ เวลาเรากดฮาคิ แอนิเมชันมันจะเปลี่ยน แล้วทำไมกูยืนขาชิดกันวะเนี่ย เฮ้ย เอ็น พี ซี มองตามเราด้วยว่ะ ก็เจ๋งอยู่ นี่ครับ เวลาเรากดฮาคินะฮะ แอนิเมชันมันจะเปลี่ยน แล้วก็กดเผา แอนิเมชันก็เปลี่ยนนะครับผม ก็มีประมาณนั้นนะครับสำหรับอัปเดตนี้ ใครที่มีผล dragon หรือผลแก๊สนะครับ ทักมานะฮะกูอยากได้นะครับอีเวน สำหรับคลิปนี้ไปเลยฮะ มีอัปเดตอะไรอีกปะวะ ไม่มีแล้วแหละ น่าจะมีแค่นี้นะฮะ นะครับผม